พาไปดูสินเชื่อที่สมัครผ่านช่องทางไลน์แต่บอกก่อนว่าเป็นช่องทางที่ถูกกฎหมายแบบ 100% คุณไม่ต้องค้ำคุณไม่ต้องโอนก่อนอะไรทั้งนั้น เขาเองได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังแล้ว ฉะนั้นไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัคร แล้วก็วันนี้มีให้ดูถึง 2 สินเชื่อด้วยกัน ซึ่งการสมัครผ่านไลน์เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้สึกเกรงกลัว แต่รู้ไหมว่าถ้าเกิดว่ามิจฉาชีพส่วนใหญ่ก็มักจะใช้ช่องทางนี้นั่นแหละ หลอกลวงทำให้คุณสูญเสียเงิน แต่ในวันนี้ถูกกฎหมาย ฉะนั้นกฎหมายจะควบคุมให้คุณได้รับความโปร่งใสปลอดภัย แล้วก็ไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอน สองสินเชื่อในวันนี้บอกเลยว่าเป็นการสมัครผ่านไลน์แล้วกระซิบนิดนึงว่าเขาอยู่ในเครือเดียวกันด้วย แต่ว่าอยู่คนละบริษัทกัน การสมัครผ่านไลน์ในวันนี้เป็นเพียงการแจ้งการสมัครเข้าไป แต่สิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดคือคุณจะต้องส่งเอกสารไปที่บริษัท เพื่อให้เขาได้มีการพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นคุณถึงจะทราบผลการสมัครนั่นเอง เริ่มกันที่สินเชื่อพิกโกเงินด่วน ตัวนี้มิจฉาชีพชอบแอบอ้างเยอะมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นการสมัครผ่านไลน์นะ คุณก็ต้องเลือกช่องทางสมัครให้มันถูกต้องด้วยนะ ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะสมัคร พิกโกเงินด่วน เขาให้สมัครได้ทั้งพนักงานประจำแล้วก็อาชีพอิสระเลย แต่ว่าจะต้องมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป แล้วที่สำคัญต้องมีการเดินบัญชีธนาคารอย่างสม่ำเสมอด้วย แนะนำแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินค้างบัญชีต่อเนื่องนะ อย่างน้อย 3-6 เดือน บอกเลยว่าคุณมีโอกาสในการอนุมัติเนี่ยสูงมากๆ วงเงินที่คุณจะได้คนหนึ่งไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยเขาจะคิดแบบนี้ว่าอยู่ที่ 2.99% ต่อเดือน แต่ว่าไม่เกิน 36% ต่อปี คือจะเป็นดอกแบบลดต้นลดดอกอีกด้วย เลือกผ่อนนานสุดนะ เขาให้ 2 ปีด้วยกัน วิธีการสมัครง่ายมาก คุณแอดไลน์พิโกเงินด่วนเข้าไป จากนั้นคุณก็กดที่ปุ่มสมัครสินเชื่อ ก็จะมีให้ตอบแบบสอบถามนิดหน่อย คุณก็พิมพ์ใบสมัครแล้วก็กรอกข้อมูลลงไป จากนั้นก็แค่แนบเอกสารส่งไปที่บริษัทตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ หลังจากบริษัทได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว คุณถึงจะรู้ผลนะ ภายใน 3-7 วันด้วยกัน แล้วมาดูกันที่สินเชื่ออีกตัวหนึ่ง นี่คือสินเชื่อ MS Money Speed ตัวนี้จะเหมาะกับพนักงานประจำเท่านั้นนะ ที่มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป ส่วนอาชีพอิสระอาจจะยังไม่ได้นะ วงเงิน 10,000 ถึง 100,000 ดอกเบี้ยก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้คือลดต้นลดดอก แต่ดอกเบี้ยถูกกว่านะ อยู่ที่ 2.08% ต่อเดือน คิดแล้วไม่เกิน 25% ต่อปี แล้วตัวนี้ก็ผ่อนได้นานกว่าตัวเมื่อกี้อีก นานสูงสุด 36 เดือนด้วยกัน หรือ 3 ปีนั่นเอง แต่เขาจะมีการเช็คเครดิตบูโร แต่คุณไม่ต้องเครียด บอกเลยว่าบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ตัวบ่งบอกว่าคุณจะผ่านหรือว่าไม่ผ่าน จริงๆ แล้วคุณจะผ่านไม่ผ่านมันขึ้นอยู่กับใคร ขึ้นอยู่กับแหล่งผู้ให้บริการนั่นแหละ วิธีสมัครก็ง่ายมาก คือขั้นตอนหรือว่าสเต็ปต่างๆ มันเหมือนกับพิโกเงินด่วนนั่นเลย คุณก็ทำการสแกน QR Code แอดไลน์เข้าไป กดปุ่มสมัครสินเชื่อ ตอบคำถาม แล้วก็ส่งเอกสารไปยังบริษัทตามที่อยู่นี้ ซึ่งขั้นตอนเหมือนกัน สิ่งที่คุณต้องเตรียม สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หน้าสมุดบัญชีธนาคาร สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน สเตทเมนต์ธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนด้วยกัน หลังจากบริษัทได้รับเอกสารของคุณ คุณก็รอ 3 วัน ซึ่งรอน้อยกว่าพิโกเงินด่วน จะบอกว่าทั้งสองสินเชื่อ ให้สมัครผ่านช่องทางไลน์เหมือนกัน เอกสารคุณจะต้องส่งไปที่บริษัทก่อนนะ คุณถึงจะทราบผลการอนุมัตินั่นเอง